แผ่นดินไทยห่อไว้ด้วยผืนผ้า มีองค์พระปฏิมาเหลืองอาราม คนผิวเหลืองห่มเหลืองชาวเมืองงาม สมกับนามเมืองทอง ถิ่นของไทย ครับก็ขอ กล่าวกราบอนุโมทนา ขอบพระคุณ คณะสงฆ์ วัดพระนาถทุกรูปนะครับ วันนี้การจัดอุปสมบท อาจกล่าวได้ว่าเป็นงานของวัด อีกประการหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผู้ที่รับการอุปสมบทนี้ก็เป็นสามเณร อยู่วัดพระพินาศมา หลายปี เมื่อครบอายุ 20 ปีบริบูรณ์ เข้าเกณฑ์ที่จะบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาได้แล้ว หลวงปู่เจ้าอาวาสก็ปรารภ จัดงานโดยมีท่านเจ้าภาพ เป็นประธานนะครับก็ขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธี นะครับ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ขออนุโมทนาทุกท่านโดยเฉพาะชาวบุรีรัมย์นะครับมาจากอำเภอหนองกี่ซึ่งเป็นชาติภูมิ ของพระมหาอรรถพรธรรมภาณี ก็ ชื่นอกชื่นใจเนาะโยมพ่อโยมแม่ ความหวังของพ่อแม่เขาก็บอกว่าถ้ามีลูกหญิงก็จะอยากเห็น ให้สืบเชื้อสาย ถ้ามีลูกชายก็หวังให้ห่มผ้าเหลือง แต่ว่าสามเณรอูพระมหาอูนะ หรือว่าพระมหาอรรถพรนี้ก็ ห่มผ้าเหลืองมาตั้งแต่อายุ10 ขวบกว่าๆนะ เป็นสามเณรมาหลายปีนะครับ ก็เมื่อถึงคราวอุปสมบทก็เป็นพระมหาทันทีเลยเพราะว่า สอบได้เป็นมหาปริญญาขณะเป็นสามเณร ถือว่าเป็นทุรพบุคคลเป็นบุคคลที่หาได้ยากนะครับ ก็ น่าชื่นใจนะน่าชื่นใจวันนี้นะครับขอเชิญทุกท่านทานอาหารเลยนะครับในลำดับนี้นะครับ ก็มีหลายท่านนำลงทานมา ตามที่ท่านอาจารย์มหานรุต ท่านได้กล่าวอนุโมทนาเจ้าภาพทุกท่านนะมีรายชื่อนะแต่กับผม จำไม่ครบถ้วนนะครับท่านอาจารย์มหานรุตท่านได้กล่าวอนุโมทนา คณะเจ้าภาพผู้นำ มาทำโรงทาน แล้วก็ท่านประธานในพิธี ถ้าท่านกล่าวแล้วท่านจะกล่าวครบถ้วนถูกต้องรายนามส่วนกระผมนี้กล่าวรายนามอาจจะผิดพลาดนะครับก็ขอประทานอภัย นะครับ ก็ถือว่ามีพระมหาปริญญาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรูปนะครับในพระอารามวัดพระคีนาถ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ พระอารามหนึ่ง ในเขตบางพระนะซึ่งมีอยู่เพียง 2-3 วัดแค่นั้นเองพระอารามหลวงนี้ นะครับก็มีวัดพระคีนาถเป็นพระอารามแห่งหนึ่งแล้วก็ สามเณรอูนี้ กระผมเห็นมาตั้งแต่เห็นแววมาตั้งแต่เป็นเณร ตัวเล็กๆนะท่านชอบสนใจเรื่องประวัติพระเถระเถรุเถระ ก็นึกว่าบุคลิกท่านนี่น่าจะบวชได้นานนะ ก็สมจริงนะครับ ก็บวชจนกระทั่งเป็นพระมหา ไม่ลาสิกขาในระหว่างนะครับ ก็ขอกราบอนุโมทนา ฉันแล้วก็เจ้าภาพทุกท่านนะครับถ้าเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยความสวัสดิภาพนะครับ ขอคุณพระคุ้มครองบารมีปกป้องธรรมรักษาทุกท่านนะครับวันนี้ เท่าที่ดูแล้วก็มีชุมชนวัดพระคีนาถ มากันหลายท่าน แล้วก็ ที่ ถ้าจะกล่าวนามก็คงจะไม่ครบถ้วนนะฮะหน้าวัดก็มีนะเช่นคุณปฏิญญาศรีสมาชีพเนี่ยเป็นต้นหลายท่านนะมากล่าว ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้เป็นงานของ ชาววัดและชาวบ้านวัดพระคณีนาถ นะครับ เพราะว่าการที่จะมีการบวชพระสักหนึ่งรูปนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย พระบาลีจึงบอกว่าเลยบอกว่าการบวชนั้นนะก็เป็นเรื่องดีนะสา ธุปปชานามะเนี่ยชื่อว่าการบวชเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็บวชยากละ โดยเฉพาะ แต่ว่าการที่ได้บวชพระที่มีความรู้ พระนักศึกษาแล้วก็มีบุคลิกอัธยาศัยน้อม ต่อการบวชมาตั้งแต่เยาว์วัยถือว่าเป็นการถวายการอุปถัมภ์ ให้กำลังใจแก่ท่านนะครับ เชื่อว่าหลายท่านนั้นก็คงได้ร่วมโมทนาบางท่านก็ร่วมถวายปัจจัยแก่พระใหม่แล้วละทำบุญแก่พระใหม่ หรือว่าวันนี้ไม่สะดวกแล้วคราวหน้า ทุกวันโกนวันพระสวดมนต์ก็มาถวายมาทำบุญได้หรือว่า มาสวดมนต์ที่นี้นะครับเดี๋ยวท่าน พระมหาอรรถพร ท่านก็จะได้ร่วม นำญาติโยมทำวัดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีสามเณรหลายรูปเนาะมีประธานสามเณรคือสามเณรโอ๊ต ธนากร นะครับ ก็ พระคุณท่านฉันภัตตาหารก็ผมก็พูดอะไรในฐานะที่เป็น ศิษย์วัด คนหนึ่งนะ เมื่อสักครู่ท่านประธานในพิธีถามว่าทำไมมาช้าจังพอดีติดธุระนะครับก็เลยมาแต่ก็ชื่นใจนะครับชื่นใจ ชื่นใจที่ ท่าน ผู้อุปสมบทนี้ก็เป็น เลยถ้าเป็นเด็กก็เป็นเด็กที่น่ารักนะเป็นเณรก็เป็นเณรสามเณรที่น่ารักก็เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย นะเป็นสุวัจโจผู้ว่าง่ายสอนง่าย เมื่อ ว่าง่ายสอนง่ายแล้วอยู่ที่ไหนย่อมมีความเจริญ นะครับ ข้อนี้ก็เป็นที่ปรากฏ นะครับ ว่า เขาบอกว่า พระบาลีมีว่าหีนชัจโจปิเจโหติ อุฏฐาตาทิติมานโร ศีระอาจาระสัมปันโนนิสีอเควทาสติ นะครับ แปลเป็นคำกรอนว่าลูกคนจนข้นแค้นแสนจะคิด อาจแผงฤทธิ์ไก่เทศเป็นเศรษฐีลูกคนโง่อาจจะโผล่เป็นเมธี เพราะเหตุนี้มิควรรู้ดูหมิ่นคน ท่านคนเรานะครับแม้ว่าจะ อยู่อย่างไรก็ตามแต่เมื่ออุปสมบท ในพระพุทธศาสนาแล้วถือว่าอยู่ในอุดมเพศ นะครับแล้วก็ ยิ่งมีศีลาจารวัตร ปฏิปทาหน้าเลื่อมใสก็ย่อมเป็นที่ น่าเคารพบูชานะครับ ก็ในลำดับนี้ขอเชิญทุกท่านทานอาหารนะครับฆราวาสญาติโยมแล้วก็ขอกราบนิมนต์พระคุณท่าน ฉันภัตตาหาร นะครับ